ขณะที่สถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีดูเหมือนจะระอุขึ้นมาในช่วงเวลานี้อีกครั้งนะคะเมื่อเกาหลีเหนือมีข่าวด่วนออกมารายงานโดยสำนักข่าวของภาครัฐเกาหลีเหนือว่าได้ยิงเตือนไปยังเกาหลีใต้หลังจากที่ได้มีการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้และสหรัฐค่ะ โดยสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือรายงานว่าการยิงเตือนไปใกล้บริเวณเขตปลอดทหารซึ่งติดพรมแดนทางทะเล โดยเกาหลีใต้ระบุว่าเท่ากับการละเมิดข้อตกลงสองเกาหลีที่ทำขึ้นเมื่อปี สองพันสิบแปด สื่อ เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือรายงานโดยอ้างคำพูดของโฆษกกองทัพประชาชนเกาหลีว่า กองทัพเกาหลีเหนือทำการยิงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งด้วยปืนใหญ่ในวันนี้หลังจากพบว่ามีวัตถุที่มีวิถีโค้งหลายสิบลูกยิงไปจากทางใต้ ใกล้ๆพรมแดนร่วมกันระหว่างสองเกาหลี โดยกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้ระบุว่าที่จริงได้ส่งสัญญาณไปทางเกาหลีเหนือหลายครั้งแล้วก่อนที่จะยิง โดยช่วงเวลานี้เกาหลีใต้และสหรัฐกำลังมีการซ้อมรบทางทหารบกร่วมกันนะคะโดยซ้อมยิงใกล้กับเขตเชอร์วอนซึ่งอยู่ใกล้พรมแดนและอยู่กลางคาบสมุทรเกาหลี การซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้และสหรัฐก็จะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ